สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง It's a Summer Film เรื่องราวใน It's a Summer Film นะครับจะเป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมปลาย 3 คน ที่ทั้ง 3 คนเนี่ยต่างก็ชื่นชอบในการชมภาพยนตร์คลาสสิกภาพยนตร์เก่าๆภาพยนตร์แบบหนังซามูไรย้อนยุคอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วงานประจำปีของโรงเรียนก็กำลังจะมาถึงทั้ง 3 คนนะครับตัดสินใจที่จะถ่ายทำภาพยนตร์ขึ้นมาเรื่องนึงเพื่อเข้าฉายในงานประจำปีของโรงเรียนด้วย ทั้ง 3 จึงได้เฟ้นหาเพื่อนๆมาร่วมกันเป็นทีมงานที่จะถ่ายทำภาพยนตร์ทุนต่ำภาพยนตร์ซามูไรทุนต่ำสักเรื่องนึงเพื่อออกฉายชนกับหนังรักโรแมนติกหวานแหววของชมรมภาพยนตร์ ระหว่างการถ่ายทำเนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ว่ามันก็นำมาซึ่งมิตรภาพสำหรับเพื่อนๆกลุ่มนี้ มิตรภาพในหน้าร้อนสุดท้ายของช่วงชีวิตนักเรียนมัธยมปลาย ก็เป็นหนังญี่ปุ่นที่มีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะในบ้านเรา แต่ว่ากว่าผมจะได้ดูเนี่ยก็ล่วงเลยมานานนะครับ จนมันเข้าสตรีมมิ่งพอดูจบเนี่ยมันก็เป็นหนังประเภทที่แบบดูจบแล้วมันเกิดความรู้สึกอิ่ม คือแบบมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น แต่มันให้อารมณ์อิ่มอะอิ่มเอมในความรู้สึก อิ่มเอมในอารมณ์ อิ่มเอมในความ emotional ของตัวหนังอะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ มันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะสำหรับผมอะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับจดหมายรักที่มีต่อภาพยนตร์น่ะ มันทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง One Cut of the Dead เลย คือในเรื่อง One Cut เนี่ยมันจะมาในแนว comedy เป็นหลักใช่ไหมยิ่งแบบช่วงท้ายๆเรื่องเนี่ยช่วงองก์สามของเรื่องนั้นมันจะแบบฮาขี้แตกขี้แตนนะ แต่กับ It's a Summer Film เนี่ยมันจะมาในโทนที่ละมุนละมุนดูแล้วอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ทั้งสองเรื่องอ่ะมันมีจุดที่เหมือนกันก็คือ เป็นจดหมายรักที่มีต่อภาพยนตร์ เชิดชู ผมจะใช้คำว่าเชิดชูได้ไหมเชิดชูบุคลากรงานเบื้องหลัง ทีมงานเบื้องหลังทั้งหลายอ่ะว่าผลงานภาพยนตร์ ผลงานหนังที่มันจะสำเร็จออกมาสักเรื่องนึงเนี่ยมันต้องมีทีมงานหลังบ้านทีมงานเบื้องหลังที่มีฝีมือไม่แพ้เบื้องหน้าเลย ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยในฐานะที่ผมก็เป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้ว ตรงนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะโดนใจผม อีกประเด็นหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ คือประเด็นที่ว่าภาพยนตร์เนี่ยคือตัวเชื่อมระหว่างอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ว่าไอ้ที่เราดูหนังเก่าๆดูหนังคลาสสิกเก่าๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่เราดูสิ่งที่คนในยุคนั้นต้องการที่จะสื่อสารต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวแนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยผ่านภาพยนตร์เรื่องนั้น ซึ่งไม่ว่ามันจะผ่านไปอีกกี่สิบปีเนี่ยคนในยุคต่อมาได้ดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งนึงเนี่ยมันก็เป็นหนังเรื่องเดียวกับที่คนในยุคนั้นๆน่ะได้ดูเหมือนกัน แล้วไอ้หนังเรื่องนั้นมันก็อาจจะส่งต่อไปถึงคนในอนาคตเรื่อยๆไปอีกอ่ะซึ่งไอ้ไอเดียเนี้ยผมชอบมากๆนะที่ว่าภาพยนตร์มันก็คือสิ่งที่เป็นตัวเชื่อมอ่ะเชื่อมให้ผู้คนในอดีตปัจจุบันอนาคต สามารถมีจุดร่วมจุดเดียวกันได้อะไรอย่างนั้นอ่ะ ในส่วนอื่นๆนะครับ อย่างการเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นสไตล์หนังญี่ปุ่นน่ะ คือถ้าใครดูหนังญี่ปุ่นมาเยอะเนี่ยก็จะเดาวิธีการเล่าเรื่องเดาสไตล์การเล่าเรื่องแบบญี่ปุ่นได้อะว่ามันจะมีจังหวะจะโคนในการเล่าเรื่องยังไง มันจะมี pattern ยังไงอะคือถ้าดูหนังญี่ปุ่นมาเยอะเนี่ยก็น่าจะเดาได้อะนะ ซึ่งสไตล์การเล่าเรื่องแบบหนังญี่ปุ่นเนี่ยอันเนี้ยผมชอบนะ คือมันดูสบายๆไง มันจะคนละสไตล์กับหนังเกาหลีนะ คือหนังเกาหลีเนี่ยมันจะดูมีความฉูดฉาด มีความเครื่องแรง แต่กับสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะออกแนวเรื่อยๆ ไม่ค่อยเร่งรีบ ไม่ค่อยเร่งร้อนอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าสำหรับผมนะ ความเรียบง่าย ความเรื่อยๆเปื่อยๆของหนังญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับผมมันดูไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่ ในส่วนของนักแสดงคือด้วยความที่ผมก็ไม่ได้สันทัดหนังญี่ปุ่นหนังเอเชียมากนะ พวกนักแสดงต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก แต่ทีมนักแสดงในเรื่องนี้ทั้งตัวนำตัวรองๆตัวสมทบอะไรเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ได้โอเคได้ดีเลยนะ แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงข้อเสียหรือว่าจุดที่ผมยังไม่โอเคหรือว่าไม่ค่อยชอบเนี่ยคือเรื่องของตัวละครพระเอกอะ่ะคืออันนี้ขอ spoil เลยแล้วกันนะที่ตัวหนังเล่นประเด็นที่ว่าตัวพระเอกเนี่ยเป็นคนที่มาจากยุคอนาคตมาจากโลกอนาคตที่ใช้ time machine ย้อนเวลามาคือแบบตอนที่ได้ดูครั้งแรกก็รู้สึกตกใจนะว่าไม่คิดว่าตัวหนังเขาจะเล่นไปในทางเนี้ยไปใน way เนี้ยคือส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันฉีกอารมณ์มันฉีกไปจากที่คาดคิดไว้อะจากที่ตอนแรกอะคิดไว้ว่าจะเป็นหนังดราม่าที่แบบมีความละมุนมีความใสๆของกลุ่มวัยรุ่นทำหนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอตัวหนังเขาพาคนดูไปในทิศทางแบบนี้เนี่ยเอาตรงนะตอนแรกผมก็เหวอไปเหมือนกันแต่ว่าก็ลองเปิดใจดูจนจบเนาะทำสมองระหว่างดูเนี่ยให้โล่งๆก็พอจะจับประเด็นได้แหละอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าเขาต้องการจะสื่อว่าหนังหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยมันคือสิ่งที่เชื่อมระหว่างอดีตปัจจุบันอนาคตเข้าด้วยกันเนาะอย่างที่ผมพูดไปแล้วซึ่งโอเคประเด็นมันดีครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกตอนแรกแว็บแรกที่ผมดูอ่ะมันรู้สึกแบบมันแปลกๆมันเวอร์ๆมันรู้สึกผิดไปจากที่คาดคิดไว้อ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละก็ลองคิดซะว่ามันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่มักจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรที่มันไม่คาดคิดโผล่ออกมาก็พอจะผ่านไปได้อยู่นะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วกันนะครับสำหรับภาพรวม It's a Summer Film ก็เป็นหนังที่ผมจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่ชื่นชอบกันแล้วกันนะอย่างที่ผมพูดไปแล้วแหละว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเลิศเลอ perfect อะไรนะแต่ว่าพอดูจบแล้วเนี่ยมันเกิดความรู้สึกอิ่มความรู้สึกที่แบบพอดูหนังจบแล้วมันรู้สึกอิ่มเอมในใจอะไรอย่างนั้นน่ะก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบดูหนังญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่น่าพลาดหรือว่าใครที่เป็นคนรักหนังเป็นคนที่ชอบดูหนังชอบดูภาพยนตร์เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง It's a Summer Film ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ